เพิ่งเอาไปทิ้งนะ อ่ะ นี่
ไหนแล้วของแม่อะ
อันนี้ของแม่นะกระบอกเก่านี่
อันไหน
กระบอก อ่ะ
อ่ะ
แล้วต้องทำยังไง
โอเคมัน
ถือไว้
มันขึ้นลำให้แล้วแม่
มันขึ้นลำแล้วเหรอ
มันขึ้นลำให้เอง
แล้วแม่ต้องทำยังไงอะ
รอเอื้อ
อืม
นะฟังด้วยนะ
อืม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 
พอพอขึ้นลำเสร็จแล้วก็
อ่า โอเค
แบบนี้เลย
อ่ะ
ตามแม่เลยเหรอ
อ่ะให้แม่ยิง
ใช่
โอ้โห
ยืน ยืน ยืนกำกับแม่ด้วย อ่ะ
อุ๊ยแม่มืออ่อนหรือเปล่าน่ะ
เหรอ
ใช่มีไปมั่วซั่วอุ๊ย เหมือนจะ
อ่า หมด ถอดแมกกาซีนออก
ถอดถอดยังไง มานี่ นี่ กดปุ่มตรงนี้
อืมอืม
ไหนลองไหนลองลองใหม่
อ่ะ ไป
ลองใหม่แม่ ใช้มือลองรับ
อ่า โอเค ถอด อ่าไป
มาแล้วมาดูผลงานแม่
ไปดูเป้ากับลูก ไปดูผลงานทั้งคู่เลย อ่ะ
ไม่ถูกแล้วโหต่ำหมด
นี่ อันนี้ของแม่นะ
อือหือ โดนแต่ตรงนี้อ่ะ
จำมา
ไม่โดนอันนี้เลย
นี่กะกะ
เออ
ถือว่าถือว่าได้เนี่ย เนี่ยเข้าตัวเอ็กก็ถือว่าได้
เออ
อืม ใช่
ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่
ได้อยู่นะ
อ่ะ โอเค
กี่คะแนน
ไม่รู้อะ
ไม่ได้กี่คะแนน
เออไม่ได้นะ.